สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง น้องสาวขี้น้อยใจ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยหิวขนมจังหิวหิว เฮ้ย ลองไปถามพี่เนยหน่อยดีกว่า หรือว่าให้พี่เนยพาไปซื้อขนมดีนะ ที่เซเว่นอีเลเว่น ไม่มีเลยอ่ะ ของในนี้ไม่มีเลย ถ้างั้นก็ต้องไปซื้อที่เซเว่นอีเลเว่นแล้วมั้ง ลาลาลา พี่เนยค่ะ พี่เนย พี่เนยค่ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะนิ่ม คือว่าหนูอยากให้พี่เนยพาหนูไปเซเว่นอีเลเว่นหน่อยอะค่ะ เอ๋ ไปทำไมเหรอจ๊ะ ไปซื้อขนมไงคะ หนูหิว หนูหิว แล้วของด้านล่างล่ะ ไม่มีเลยเหรอ ของด้านล่างไม่มีเลยค่ะพี่ ทำไมถึงไม่มีล่ะ มันหมดแล้วว่ะ ของมันหมดแล้วว่ะ เอา เราก็ปั่นจักรยานไปซื้อสิ โหพี่ หนูวันนี้หนูขี้เกียจปั่นร้อนก็ร้อน นะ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 พาหนูไปหน่อยนะพี่นะ นะได้ไหมอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ เอ๋ นั่นใครหรอคะพี่เนย อ๋ออ๋อ นั่นแฟนพี่เอง แฟนเหรอคะ แล้วพามาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ทำไมหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย ตื่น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 เดี๋ยวนี้ ตื่นเดี๋ยวนี้ ใครที่ตื่นเดี๋ยวนี้ออกมาจากที่นอนของพี่เนยนะ แฟนพี่เองอย่าไปปลุกเขา นิ่ม อ้าว น้องนิ่มเองเหรอ พี่เจอครั้งแรก น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แล้วไง แกเป็นแฟนพี่ของพี่เนยใช่ไหม ใช่ครับ ทำไมหรอ นิ่ม อย่าเสียมารยาท ใครอนุญาตให้แกขึ้นมา ก็เนยไง พี่ฉันเหรอ พี่เนย ทำไมพี่เนยให้เขาขึ้นมาโดยที่ไม่บอกหนูก่อนล่ะ แล้วแถมไม่ขออนุญาตจากหนูด้วยอะแล้วดูพี่เนยทำหนูดิ หนูน้อยใจนะ เดี๋ยวนิ่ม นิ่มกลับมานี่ก่อน น้อยใจแล้วพาคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน ทั้งๆที่ไม่เคยขออนุญาตเราเลย พี่นุ่นใจร้ายพี่นุ่นใจร้าย มาแล้วโดยที่ไม่ขออนุญาตเราเลยแถมพาคนแปลกหน้ามาด้วยนิสัยเสียสุดๆนิสัยโคตรเสียเลย สุดๆไปเลย ออกจากบ้านดีกว่าโดยที่ไม่ต้องบอกใคร เพราะว่าเรามันเป็นส่วนเกิน โอ๊ยแดดมันแยงตาแต่เธอมองมามันแยงใจ จะไปตั้งที่อยู่ที่ไหนดีล่ะ จะไปสร้างบ้านที่ไหนดี พี่นุ่นพาใครไม่รู้เข้ามาในบ้าน เอ๊ะไปเซเว่นก่อนดีกว่า เฮ้ย หรือว่า ไปนอนในเซเว่นดีนะ อย่างนี้ก็ดีเลยขอพี่เขาอาศัยอยู่ที่เซเว่น1 เดือน อันดับแรกเอารถไปแอบโอ๊ะ ซ่อนตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหม เอ๊ะ ตรงนี้แหละ เข้าเซเว่นดีกว่า พี่คะ เป็นไรเหรอจ๊ะน้อง แล้วพ่อกับแม่หายไปไหนล่ะ พ่อกับแม่ เขาเสียชีวิตแล้วค่ะ แล้วหนูอยู่กับใคร หนูอยู่กับพี่ พี่พาผู้ชายเข้าบ้าน หนูไม่ชอบ หนูขอพี่อาศัยอยู่ที่นี่1 เดือนได้ไหมคะ ได้จ้ะได้จ้ะพี่เห็นใจน้องนะกินอะไรไหม ไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวหนูซื้อเองหนูเอาตังค์มาอยู่ จ้า หาที่อยู่อาศัยแป๊บ ตรงนี้เหรอ กินอะไรดี อันนี้แล้วกันแซนด์วิชหรือว่าไอศครีมดี พี่คะแล้วหนูจะอยู่ตรงไหนเหรอคะ ตรงนี้เลยจ้ะ แต่ว่าเกิดพี่มาแล้วจับหนูได้ แย่แน่ๆถ้างั้นก็ไปอยู่ที่อื่นสิจ้าน้อง พี่ใจร้าย มาเจอ พี่อยู่ที่บ้านอีกคน แล้วก็ต้องมาเจอพี่พนักงานเซเว่นใจร้ายกับเราอีก น้อยใจแล้วไปอยู่ในโถส้วมดีไหมเนี่ย ในถังดูดส้วมถังดูดอื้อ เราจะไปอยู่ที่ไหนดีล่ะเราต้องหยุดร้องเราต้องเข้มแข็ง เอ๊ะ ที่สวนสนุกเอ๊ะสนามเด็กเล่นไปสนามเด็กเล่นดีกว่า ลาลาลาเอ๊ะจักรยานเหมือนเราเลยนี่หว่าสีเหมือนกันด้วยเบาะเหมือนกันด้วย ฮู้ นี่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  นี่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 สวัสดีค่ะพี่กระโปรงเหียนโอ้ยเด็กนี่มาด่าฉันอีกฮ่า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  ไปสร้างบ้านอยู่แถวนี้ก็ได้ไม่ต้องพึ่งพาใครอยู่คนเดียวอ่ะดีแล้ว พี่เอาจักรยานเข้าไปเลย อึ๊บ จอดไว้นี่แหละมาสร้างบ้านตรงนี้เลยเฮ้ย ดีนะที่ต่อบ้านเสร็จทันอ่ะไม่งั้นนะ ดินนอนตากแดดร้อนๆแน่ แต่ถึงขนาดถึง ตอนนี้แล้ว พี่ยังไม่ตามหาเราเลย หรือว่าพี่จะไม่ชอบเราจริงๆพี่รักแฟนพี่มากกว่าหนู นอนดีกว่า คุณ ทำไมคุณไม่บอกน้องคุณก่อนล่ะ คุณน้องฉันก็ขี้น้อยใจอย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปง้อก็ หายโกรธเล่าไปง้อกัน นิ่มเนาะนางนิ่ม หายไปไหนแล้วล่ะในห้องก็ไม่อยู่ แล้วจะไปไหนได้ล่ะ นิ่ม นิ่มอยู่ไหนนิ่ม หรือว่าจะหนีออกไปนอกบ้านจริงๆคุณเห็นไหม ผมบอกแล้วน้องคุณยังขี้น้อยใจอยู่ด้วยแต่ฉันก็ไม่คิดว่า น้องฉันจะหนีออกจากบ้าน คิดว่าจะอยู่แต่ในห้องล็อกประตูถ้างั้นลองไปถามพี่พนักงานดูก่อนไหม ไปเซเว่นดูก่อนเผื่อไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปถามพนักงานเซเว่นดูว่าเจอน้องฉันหรือเปล่า คุณคะ คุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณ เห็น เด็กตัวเล็กๆเข้ามา ในเซเว่นไหมคะอ๋อเพิ่งเห็นจ้า นี่คุณคือพี่สาวที่ นางพูดให้ฉันฟังเหรอคะเนี่ย ใช่ค่ะฉันเป็นพี่สาวของนาง ว่าแล้วทำไมน้องเธอถึงหนีออกมาจากบ้านอย่างนี้ ติดผัวนี่เอง เอ๊ะ ฉันไม่ได้ติดนะคะ น้องฉันเป็นคนขี้น้อยใจ คุณไม่รู้คุณอย่ามาด่าพวกฉันเลยค่ะ ค่ะค่ะค่ะไม่ยุ่งก็ได้ค่ะขอไม่พอเอือกอดีกว่าเนาะ เฮ้ย รู้ใช่ไหมว่าน้องฉันจะไปไหนฉันไล่มันไปเล่า ไล่น้องฉันไปไหนได้ คุณสนามเด็กเล่นเผื่อจะไปอยู่ที่นั่นก็ได้ไปเล่นของเล่น ฉันก็ว่างั้นแหละคุณไปลองไปดู ถึงแล้วถึงแล้วไปลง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  นิ่ม นิ่มอยู่ไหนนิ่ม เอ๊ะทำไมไม่เห็นเลยล่ะ ไม้นั่นคืออะไรอ่ะคุณทำไมโผล่มาอย่างนั้นอ่ะ เอ๊ะฉันก็งงเหมือนกันลองเข้าไปดูดีไหมไป นิ่มอยู่ไหนนิ่มเหมือนมีคนมาสร้างบ้านอยู่ในนี้เลยเนาะว่าไหมใช่เหมือนแบบว่า เอาไม้กั้นไม่อยากให้เรามาทางนี้ต้องไปทางนั้นอย่างเดียวอะเออปะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันรถจักรยานของนิ่มนี่ว่าปะคุณปะเร็วเร็วเร็วคุณฉันอยู่นี่แหละให้คุณไปง้อน้องคุณดีกว่านะ ค่ะค่ะ เอ๊ะ นิ่ม นิ่มนิ่มอยู่นี่นี่เองนิ่ม ร้องไห้จนตาแดงตาบวมเลยเนี่ย นิ่มนิ่ม ใครหนูไม่อยากให้พี่มีแฟน คนเราก็ต้อง มันเลือกเกิดไม่ได้มันอยากมีก็ต้องมีสิเฮ้ย นิ่ม คุณเจอนิ่มแล้วเหรอ นิ่ม ร้องไห้จนตาบวมแล้วเนี่ย ป้ากลับบ้านกลับบ้านแล้วรถจักรยานล่ะทิ้งไว้นี่แหละค่อยซื้อให้น้องใหม่ พวกพี่สองคนมากันได้ยังไง แล้วมาเจอหนูได้ยังไง แล้วหนูออกมาที่นี่ได้ยังไงหรือว่าหนูเดินละเมอ หนูรอพี่ตั้งนานพี่ก็ไม่มา พี่ขอโทษพี่คิดว่าน้องจะมาง้อพี่ แล้วพี่ก็เลยลงไปง้อหนูพี่ไม่เห็นหนูพี่ก็เลยมา พี่หนูไม่อยากให้พี่มีแฟนอะ คนเราอะมันก็ต้องมีเดี๋ยวโตไปเราก็มีอยู่ดีอะถ้าเกิดเราโตไปแล้วพี่บอกว่าเราอะห้ามมีแฟน เราจะเป็นยังไง หนูก็ต้องชักดิ้นชักงอสิคะพี่ นั่นแหละพี่ก็เหมือนกัน พี่ก็จะชักดิ้นชักงออย่างนั้นแหละ แต่เราอะ อย่าเอานิสัยขี้น้อยใจมาเล่นกับพี่นะ ทีหลังอะ ห้ามน้อยใจอีกเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เงียบหยุดร้อง ค่ะ หนูจะไม่น้อยใจละ สัญญากับพี่นะ สัญญาค่ะ <laughs> ไปกอดพี่เขาด้วยน่ะ แล้วก็ขอโทษพี่เขาด้วย คุณอย่าเลย ค่ะ พี่แทนหนูขอโทษด้วยนะคะ ที่หนูทำนิสัยขี้น้อยใจใส่พี่อะค่ะ ไม่เป็นไร พี่ให้อภัยได้ เย้ พวกพี่สองคนก็คบกัน พี่แทนก็มาอยู่บ้านหนูได้เลยนะคะ หนูอนุญาตแล้ว <laughs> จ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย